ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลข เกี่ยวกับเลข ของหลวงพ่อลึกลับนะคะ หลวงพ่อลึกลับเพิ่นนิมิตนะคะเพิ่นนิมิตฝันว่ากุมาร บอก เลขเป็นราคาเงินนะคะ เป็นเลข3ตัวก่อนจะบอก3ตัวอาทิตย์แรกเพิ่นเว้าเรื่อง2ตัวนะคะ ราคาเงินคือกันนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นเว้าเลข3ตัวเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ กับอาทิตย์แรกนะคะ เพิ่นก็เลยอยากจะแบ่งปันให้ FC นะคะ เพื่อเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะคะกุมารนี่ก็เคยให้ถูกนะคะ เคยให้ถูกงวด70ก็ให้ถูกนะคะ ประมาณ 2-3 งวดนะคะให้ถูกแต่ว่านนทิยาบ่ได้เอาลงคลิปแตะก้อนหน้านี้ หลวงพ่อลึกลับบ่ได้อนุญาตนะคะ ช่วงนี้เพิ่นอนุญาตนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้92เลขออก19นะคะ เป็นผีผู้หญิงนะคะ แต่ว่างวดนี้เป็นเลขกุมารนะคะ กุมารให้3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับหลวงพ่อลึกลับนะคะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 นะคะ หลวงพ่อกราบนมัสการค่ะ
ฮัลโหล หลวงพ่อขอเจริญพร วิทยาศรีรอด
ตอนนี้หลวงพ่ออยู่จังหวัดไหนคะ
เสียพารวยนะ
<laughs> นนทิยาพารวยค่ะ
ฮะ
ตอนนี้หลวงพ่ออยู่จังหวัดไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ปราจีนบุรี
อ้าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังอยู่ศรีสะเกษไม่ใช่เหรอคะ
มาจากนครนายก อยู่ศรีสะเกษไปกราบหลวงปู่สวงแล้วกลับมาภาคตะวันออก
ค่ะ
ไปภาคอีสานบนแล้วกลับมาอีก ภาคตะวันออกมา เยี่ยมญาติโยม
ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกหลวงพ่อเดินทางลำบากไหมคะ
ก็ไม่ลำบากหรอก เมื่อคืนไม่ตกนะแต่
อ๋อ
อำเภอนาดีเมื่อคืนไม่ตกแต่ไปตกอยู่ที่อำเภอเมืองกับอำเภอบ้านนานนครนายกตก
ที่บ้านนนทิยาฝนตก2 วันแล้วหลวงพ่อ
วันนี้ พ่อ นิมิตว่ากุมารทองเนี่ยกุมารทองนี่เขาใส่แหวนทองคำทุกนิ้วเลยนี่มีแต่ทองคำแล้วก็ที่คอด้วยนะ
ค่ะ
เขาใส่ทองคำที่นิ้วทุกทั้งห้านิ้วละเหลืองอร่ามเลยที่คอด้วยเต็มเลย แล้วก็เขาบอกว่าหลวงพ่อ เขาไปซื้อน้ำแดงที่ร้านขาย ของเนี่ยพอดีกุมารก็บอกว่าน้ำแดงไม่มีขาย เขาก็เลยกลับมาหลวงพ่อว่าไปซื้อน้ำแดงน้ำแดงก็ไม่มี หลวงพ่อ หนูเอาเงินไป524 บาทเขาบอก เอาเงินไป524 บาทไปซื้อน้ำแดงน้ำแดงไม่มีขาย แล้วก็เดินกลับมาหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อซื้อให้ใหม่
524
ก็ถือว่านิมิตดีนะ แต่เพราะว่าเขามากลับมาหาหลวงพ่อนี่เขาใส่ทองคำนี่เต็มมือเลยเหลืองอลามเลยที่คอด้วยทั้งที่คอที่นิ้วที่มือมีหมดเลย ประวัติศาสตร์
524เขาจงใจ
524 บาทเขาบอกว่าเอาเงินไปทั้งหมดเนี่ย524 บาทไปซื้อน้ำแดงพอดีที่ร้านน้ำแดงไม่มีขายแล้วก็เลย ไม่พอใจให้เจ้าของร้าน กุมารก็เลย มาหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อไปซื้อน้ำแดงเราไม่มีขายให้ หนูก็เอาเงินไปให้นะ เงินอยู่กับรถ524 บาทก็ว่า524 บาท
อืม
แต่ว่าหลวงพ่อเห็นทองคำอยู่ในนิ้วมือทุกแหวนทองอยู่ในนิ้วกุมารทองทั้งหมดเลยกุมารทองผู้หญิงนะ ทั้งอยู่ที่คอด้วย
ค่ะ
อยู่เต็มคอเลยทองคำนะ
แต่หลวงพ่อจะไม่ตีเป็นเลขใช่ไหมคะ
ฮะ
จะตีเป็นตามตัวเลยใช่ไหมคะ524เลยใช่ไหมคะ
เอาตามตัวเลขที่กุมารเขาบอกว่า524 บาทนี่นะ
คือ524เลยใช่ไหมคะ
524ก็ตัดเล่น2ตัวด้วย
สองตัวนี้ให้ตัดยังไงหลวงพ่อให้ตัด 24
ถ้าตัด2 ตัวนะเป็นคู่ท้ายอย่าง2442เนี่ยคู่ท้ายนะ
แล้ว
2442แล้วก็ คู่หน้า
อ๋อ24กับ25ใช่ไหมคะ
อะไร เพราะว่าหลวงพ่อมาเห็นเขากลับมาเขาก็ไปซื้อน้ำแดงไม่ได้เขาก็เลยแบบพูดไม่พอใจว่าหนูเอาเงินไปด้วย524
อืม
บาทน้ำแดงไม่มีขาย ร้านเขาก็ ขายของขนมอะไรเยอะแยะอยู่แต่ว่าไม่มีน้ำแดงขายอย่างเดียว
อืม
เขาเอาเงินมาให้หลวงพ่อแต่หลวงพ่อไปเห็น ทองคำอยู่ที่นิ้ว กุมารทองทั้งหมดเนี่ยทุกนิ้วเลยทั้งอยู่ที่นิ้วอยู่ที่คอเลยนะเหลืองก็ลามเนี่ยเอ้าวันเงินไปเอาทองมาจากไหนเต็มเลย
อืม เป็น 52
เขาก็เงินมาให้หลวงพ่อ524 บาทเนี่ย
524ถ้าให้เน้นนี่เน้น24หรือ25หลวงพ่อ
ถ้าหลวงพ่อว่า2442เนี่ยถ้ากลับนะคู่ท้าย2442เผื่อกุมารทองก็ให้โชคลาภ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ว่า เขาใส่ ทองคำมาเต็มคอแล้วก็เต็มนิ้วทุกนิ้วเลยทองคำเหลืองอลามเลย
ไม่เคยนิมิตแบบนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ไม่เคยที่ประวัติศาสตร์เพิ่งมาเจอกุมารเงินใส่ทองมาทุกนิ้วทองคำแล้วก็ที่คอด้วยเต็มเลย กุมารทองผู้หญิง
สรุปเป็น
แล้วก็บอกว่าหนูเอาเงินไป524 บาทจะไปซื้อน้ำแดงเจ้าของร้านขายเขาบอกน้ำแดงไม่มีขาย กุมารทองก็เลยไม่พอใจก็เลยเดินกลับมา แล้วก็บอกหลวงพ่อ หนูไปซื้อน้ำแดงน้ำแดงไม่มีขายก็เอาเงินมาให้หลวงพ่อ524 บาทเนี่ย หลวงพ่อก็เลยว่าเอากุมารไปเอาทองคำมาอีกไงเต็มเลย เต็มทุกนิ้วเลยนะก็ใส่แหวนทองคำ
ใส่แหวน
ใส่แหวนทั้ง5 นิ้วเลย
ถ้าหนู
แหวนทองคำแล้วก็ทองคำอยู่ที่คอด้วย
ถ้าหนูตีถ้าเป็นแหวนหนูตี50นะหลวงพ่อ
โลกลงปีเนี่ย
ถ้าเป็นแหวนใส่นิ้วหนูจะตี50แต่อันนี้หลวงพ่อนิมิตหนู
ที่
<laughs> หนูไม่รู้ว่าจะเป็น
ต้องพอตามตัวเลขที่เขาบอกเอายอดเงินที่ว่า524 บาทเนี่ย
เผื่อเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งใช่ไหมคะ
524 บาท แล้วก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะ ก็ว่า
ก่
กุมารทองให้โชคให้ลาภ
อนที่หลวงพ่อจะไป ปาจีนหลวงพ่อก็นิมิตไม่ใช่เหรอคะว่ากุมารบอกว่าจะไปซื้อน้ำแดงตังไม่พอ
ตังไม่พอตอนนั้นเขาบอกว่า24 บาท
ตอนนั้นเขาก็บอก24ไม่ใช่เหรอหลวงพ่อ
24 บาทนะเขาก็บอก24 บาทมี24 บาทตังไม่พอ
ตอนที่หลวงพ่อยังไม่เดินทาง
ครับ ไปพักอยู่ที่อำเภอบ้านนานครนายกนี่เขาก็บอกว่า ไปซื้อน้ำแดงตอนนี้เป็น524 บาทเลย ถือว่าก็ให้3 ตัวแล้ว
ตอน อาทิตย์ที่แล้วเขาบอกแค่24ไม่ใช่เหรอหลวงพ่อ
เขาบอก24บอก24 หลวงพ่อก็เลย
เขาบอก
โทรไปบอกโยมแม่ ต่างจังหวัดนะบอกแม่พิจารณาเอา
ค่ะ
ก็เลยบอกแม่ว่า
แต่
ของกุมารให้เนี่ยมาได้ทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าเคยออกล่างมาแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกๆบอก24
ช่ว งนั้นที่เขาไปยิงอยู่บนหลังคาที่เขาบอกว่าเลขออกแล้วที่ว่ามัน70น่ะมันไปลงล่างนะ
ค่ะ
เที่ยวนี้เขา เอาเงินไปซื้อน้ำแดง524 บาท
สรุปว่า
แต่ว่าแปลกคือว่าเขาเอาเงินมาให้หลวงพ่อ524 บาทพ่อก็เอาไว้แต่เห็นนิ้วเขามีแต่ทองคำทุกนิ้วเลยทั้ง5 นิ้ว แหวนทอง
ค่ะ
เราอยู่ที่คอเต็มเหลืองอร่าม
ค่ะ
กุมารทองไม่พอใจไปซื้อน้ำแดงไม่มีขายหลวงพ่อว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อซื้อให้
ค่ะ
พอตอนเช้าหลวงพ่อก็เลย
ค่ะ
เข้าไปซื้อมาให้เขา ประมาณซองซื้อไม่ได้หลวงพ่อซื้อให้ เรียกเขากินให้เต็มที่นะประมาณนะ
ค่ะนนทิยากราบขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะคะที่ให้แนวทาง FC ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของหลวงพ่อนะคะ
หลวงพ่อขออวยพรชัยมงคลให้ช่องนนทิยาพารวย โชคดีมีชัยทุกทุกคน พุทธังเป็นกำแพงแก้วธัมมังเป็นกำแพงทอง สังฆังเป็นกำแพงเงิน ขอให้โชคดีมีชัย มีเงินล้านละเมตตา
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวย
ค่ะนนทิยาก็สิสรุปตัวเลขแนวทางของหลวงพ่อลึกลับนะคะ เป็นเลข524นะคะ ตัดข้างหลังนี่จะเป็น2442นะคะ ตัวเน้นของหลวงพ่อนะคะ เพิ่นบอกว่าตัดข้างหน้าจะเป็น25นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของหลวงพ่อลึกลับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 นะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ